วันนี้เราจะมาชม แสงสวยตอนเช้าที่โบราณสถานวัดหมาผีด้วยกันนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรวันนี้เน้นมาชมแสงสวยๆของวัด เช้านี้พามาชมแสงสวย ที่โบราณสถานวัดหมาผี เป็นมุมแสงที่เราเดิน จากทิศตะวันตกของวัดครับ เมื่อเดินย้อน ตามแนวแกน ตะวันตกตะวันออก ไปยังเจดีย์ประธาน ด้านที่เห็นก่อนจะถึงเจดีย์ประธาน ฝั่งนี้จะเห็นมีเจดีย์ราย เจดีย์องค์เล็ก ที่เห็นเฉพาะฐานส่วนฐานนะครับ นำมาให้ชมมุมที่เป็น มุมผ่านแสงสวยๆ เมื่อเราเดินลัดเลาะไปด้านหน้า ก็มีมุมแสงตอนเช้าที่ ส่องลงมาในส่วนที่เรียกว่า วิหาร ครับด้านหน้าจะเป็น วิหาร ก็จะมีแสงเช้านะครับ ส่องลงที่วิหาร มาชมกันหลายๆมุมนะครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับใน บรรยากาศตอนเช้า เราจะเห็นเจดีย์มีซุ้มพระพุทธรูปนะครับ ด้านละ5ซุ้ม เมื่อเดินตรงไปด้านหน้าผ่านกรอบภาพมุมนี้ ก็จะค่อยๆเผยให้เราได้ ชมในส่วนที่เป็น วิหาร ครับมีเส้นนำสายตาผ่าน ฐานเขียง ครับ แสงเช้าสาดส่องลงมายัง วิหาร ครับที่นี่คือวัดหมาผี อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ยังคงมีร่องรอย ที่หลงเหลือบางส่วนครับของพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในซุ้ม ของสถูปประธาน จะมีซุ้มด้านทิศตะวันออกครับ ที่ ปรากฏหลงเหลือในส่วนของ พระพุทธรูป ในซุ้มนะครับ ซุ้มโดยรอบก็จะมี 20 ซุ้ม โบราณสถานวัดหมาผี ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น่าสนใจ ผังของวัดตั้งตะวันออกตะวันตก เมื่อเรามาชมตอนเช้า ก็จะได้เห็นแสงสาดส่องมายังโครงสร้างครับ ของ โบราณสถานอย่างเช่นที่กำลังชมตรงนี้ก็จะเป็น แสงส่องมาที่ฐานวิหาร ครับที่เป็น ลักษณะบัวคว่ำบัวหงาย ในส่วนฐานวิหารด้านบนเป็น ฐานชุกชีนะครับประดิษฐานองค์พระพุทธรูป กับแสงแดดก็เริ่มที่จะ มากขึ้นครับแต่ว่ามุมกล้องยังคงอยู่รออยู่ในการถ่ายภาพ หมอกตอนเช้าก็หายไปนะครับ มุมนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งที่มีความสวยงามนะครับของวัดหมาผี ฐานเขียงขนาดใหญ่ ที่เป็นฐานประทักษิณ สามารถที่จะขึ้นไปเดินประกอบพิธี เดินบนรอบสถูปประธานได้ ในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันนี้ เนื่องจากไม่มีบันไดคาดว่าจะเป็นบันไดไม้เราก็จะขึ้นไปไม่ได้ ครับให้ได้ชม มุมแสงตอนเช้าสวยๆวัดหมาผีมุมนี้กัน เมื่อเราออกมาเดิน ด้านนอกกำแพงแก้ว มองย้อนกลับเข้าไปในพื้นที่วัดหมาผี ก็ยังคงมีมุมที่สวยงามครับ โดยเฉพาะแสง ที่สาดส่องลงไป ที่มาหนึ่งของชื่อวัดหมาผีก็เกิดจากการที่บริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่ ป่าทึบในอดีต เหมือนการจำลองป่าทึบให้ท่านได้เห็นว่าการเข้ามาในอดีตเพื่อขุดค้นสมบัตินั้นนะครับ ก็จะต้องผ่านป่า ผ่านความทึบความรกเข้ามา โดยเฉพาะเขาจะนิยมเข้ามา ขุดกันในช่วงกลางค่ำกลางคืน ก็จะมีหมาผีปรากฏกายมา เป็นหมายักษ์หมาผีหมาดำนะครับ ก็มีการเล่าเรื่องนี้ต่อมา เมื่อมีการบูรณะ วัดในสมัย ของการเข้ามาฟื้นฟูก็เลยตั้งชื่อว่า วัดหมาผีนั่นเอง เรื่องราวต่างๆที่ ปรากฏนะครับใน เมืองประวัติศาสตร์เมืองโบราณสถานต่างๆโบราณสถานต่างๆนั้นนะครับ ก็มีทั้งการบอกเล่ามีทั้งหลักฐานศิลาจารึก ถ้าวัดไหนไม่มีศิลาจารึก ว่าชื่อเดิมชื่ออะไรนะครับ ก็จะมีการตั้งชื่อตามสิ่งที่พบหรือเรื่องราว อย่างเช่นตั้งชื่อว่าวัดตะแบกที่อยู่ข้างๆกันครับ เนื่องจากมีต้นตะแบก ครับ วัดเตาหม้อเนื่องจากมีเตาถลุงเหล็ก นี่คือการตั้งชื่อนะครับที่นี่ก็ชื่อวัดหมาผีจากตำนาน หมาดำยักษ์นะครับ พื้นที่ที่เป็นเหมือนบ่อสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็สันนิษฐานว่าเป็น สถานที่ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ ก็เป็นข้อสันนิษฐานนะครับ บริเวณนี้ เรียกว่าเป็นโพธิมณฑล ครับ เป็นการสันนิษฐาน อาจจะเป็นเจดีย์แต่ด้วยความที่เราไม่หลงเหลือนะครับ เห็นเฉพาะกรอบสี่เหลี่ยม คลิปนี้ตามที่บอกท่านนะครับเน้นมาชม แสงสวยๆตอนเช้ากัน ก็ขอบคุณที่ติดตามชมเรื่องราว บอกเล่าผ่านวันที่แสงสวยนะครับ ของวัดหมาผี ก็ติดตาม ชมเรื่อยๆ ไปเห็นมุมสวยแสงสวยที่ไหนของโบราณสถานวันไหนก็จะ เก็บภาพเก็บคลิปมาฝาก เพื่อได้ติดตาม เรียนรู้ต่อเนื่องครับ เราเดิน เรียบกำแพงวัดนะครับของวัดหมาผี กำแพงฝั่งทิศเหนือนะครับ เพื่อที่จะลากัน ในช่วงท้ายคลิป กำแพงสวยๆเรียงกันยาวๆแบบนี้ ที่มีทับหลังวางเทินด้านบน ของแท่นศิลาแลง โดยมี คลองน้ำ ที่เรียกว่าอุทกสีมา รอบ กำแพง อยู่ที่วัดหมาผี ชื่อน่ากลัว แต่ที่นี่มีความสวยงามรออยู่ ให้ท่านมาชม เราลากันที่มุมนี้ ขอให้พบแต่สิ่งที่ดี มีความสุขสนุกกับชีวิต ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไป เพื่อกำลังใจในการทำคลิป สวัสดีทุกท่านครับ